สวัสดีครับทุกคนครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง KOT Channel ครับ KOT Channel ก็ในคลิปนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Onmyoji Global นะครับผมก็ในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาเปิดนี่นะกิจกรรมหมดไปแล้วแหละนะแต่ว่าผมยังเหลือตัวกล่องนะของตัว Busting เฮียนเคียวอยู่นะครับเหลือตอนนี้มีอยู่1,800,000นะก็เปิดได้อีก1เซตนะก็ที่ดูไว้เนี่ยตอนแรกจะเป็นดารุมะนะก็จะเปิดดารุมะกันนะครับผมพอเปิดเสร็จผมก็น่าจะเหลืออีกประมาณ 370,000 แต้มนะก็จะดูอีกทีว่าจะเอาไปใช้อะไรนะครับผมโอเคเราไปเปิดกันเลยดีกว่านะกับกล่องแรก Market ดารุมะแพ็ค20แรก เอ้ยม้าดำมา1บาทเอ้ยดีดีดีขอม้าดำขอม้าดำม้าดำม้าดำเป็นตัว ม้าดำมาอีก2ไอ้ม้าดำ3เฮ้ยดีดีดี มารัวๆเลยม้าดำมา4นะครับ4อันละม้าดำ4ไม่มีนะ อย่างรวดเร็วเลย ไม่มีนะ ก็คือสรุป100อันได้ม้าดำ4อันนะก็ไม่รู้ว่าเกลือหรือว่าไม่เกลือนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมโอเคแล้วเหลืออีก 370,000 แต้มนะเราแลกอะไรดีหนอ ที่ผมเล็งไว้น่าจะเป็นอันนี้นะ ตัว EXP นะเพราะว่าน่าจะจำเป็นสำหรับในอนาคตนะ เนี่ยไอ้ตรงจุดทศนิยมเนี่ยแปลกๆนะอันนี้ 1.5K ใช่ไหมที่จริงมันต้อง 15K นะเพราะไม่งั้นถ้าเกิดเนี่ย3ซื้อ 30,000 แล้วต้องมัน 15K นะไม่ใช่ 1.5K นะ เนี่ย หมี ต้องมีจะทำผิดนะอันนี้ 75,000 นะ EXP S เอาอะไรมาอีกที มาดารุมะขาวแล้วกัน ได้9ตัว มา อันนี้15อันนี้ไม่ได้ด้วยเห็นไหมเพราะมัน 15K แต่ว่าอันนี้มัน 75,000 ไม่ใช่ 7.5 7.5 มัน 7,500 นะ ทำไมทำเช่นนี้จ๊ะ15 3,000 เอาอันนี้มาแล้วกัน AP นะโอเค ก็สรุปคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวของการุมะแพ็คนะก็ได้ม้าดำไป4ตัวนะก็ ไม่รู้ว่าเกลือหรือเปล่าแต่ว่าผมก็โอเคนะสำหรับ ม้าดำนะแต่อยากได้เอ้ยม้าดำ4ชิ้นนะไม่ใช่4ตัวนะแต่ผมก็อยากได้เยอะกว่านี้นะขอรอบหน้าขอแบบเยอะๆได้ไหมขอกิจกรรมแบบบึ้มๆเลยนะ โอเคนะครับผมโอเคก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม subscribe ให้กับช่องของผมและคลิปของผมด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบายสวัสดีครับ